อันนี้โอ้โห
กูอัดคลิปได้แค่หกนาทีเอง
อ่ะดู เนี่ย
นี่
พยายามเออ
ได้ปะ
ไฟอ่อนๆกลางๆหน่อยก็พอมันน่าจะเริ่มไฟกลางแล้วเนี่ย
อันนี้วางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน มาล้างมือ
เอาไฟกลางๆ
อาโล
เท่านี้แหละเท่านี้แหละเท่านี้พอแล้ว
กล้องเราจะไม่คุณภาพนิดนึงอืมอืมอืม
ไฟกลางแล้ว อะ
หอม ไม่เอาเราไม่เห็นเราไม่เห็นหน้าโอป้าถ่ายข้างหน้าหลอนหรอ
น้ำมันหยิบน้ำมันให้หน่อย
น้ำมันน้ำมันน้ำมัน
Thank you
Thank you เดี๋ยวมันจะเป็นคนดังมึงจะตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดีเดี๋ยวกูกลับไปอัพโหลดที่บ้าน
อ่า
ว้าว ชื่อคลิปว่าอะไรดีจ๊ะ
กิมจิ chicken stick
ฝรั่งต้องมาบอกว่าเนี่ย I don't know but I love you <laughs> ผมไม่รู้เออผมไม่รู้ว่าเราพูดอะไร เราต้องตั้งเป็นทั้งทั้งไทยทั้งอังกฤษเลย เผื่อคนหิว ถ้าเราดัง
ถ้าเราดัง
เข้ามาดูเราหัวเราะอย่างเงี้ย แบบว่าจะถ่ายแค่สุกอันนึงแล้วก็เลิกถ่ายเลยให้ให้เห็นให้เห็นการทอด ทอดลงจานไหนอ่ะอ๋อมีจานอยู่แล้ว
ของมิสคิม
คิมไหนอ่ะ
ไม่รู้เขาชื่อคิม
<laughs> คิมจองอึนด้วย ไม่ใช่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 เอาจานไหนดี
อาจารย์สีแดง ยา ก็เหมือนว่าจำโหเหี้ย
อุ้ยมันใจนี่มันต้องใช้กระเบื้อง กระเบื้องดีกว่าไหมมันร้อนนะ
ไม่เป็นไรไป
เป็น มือมัน เดี๋ยวนาฬิกา
ยังไม่สุกดี
ย้าย ปาร์ตี้มันเกิดมันเลย สองนาทีครึ่งเองคลิปเราไม่เน้นยาวแต่คนดูเบื่อ
คนดูเบื่อ
อ่าร้อน ซูมได้กล้องก็ซูมได้โง่ ไอคลิปกูจะไม่ตัดด้วยเว้ยคลิปลงเปล่าๆเลยเว้ย ร้อนมาก คุณผู้ชมมันร้อนมาก
ร้อนจริงไอ้เหี้ย
ร้อนนะเว้ย ไฟข้างๆนะ
โอ้ยน่ากิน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  อุ้ยหลุด
ได้อยู่แต่ว่าไม่ได้ ซูซ่า น่าอร่อยมากเลย ดูน่าอร่อย อร่อย อร่อยคะ มีตุ่มหยุดด้วย อุ้ยเอาขึ้นแล้ว
ซึ่ง
นี่
ซึ่งแค่ผักไอ้เหี้ย
เศษ <laughs> เอามันคือผักเหรอ
ได้
อ๋อผักกิมจิ กิมจิ you know กิมจิ <laughs> เย่
โอ้โหนี่ติดติด
เดี๋ยวค่อยตัดภาพมาที่มันขึ้นกระทะหมดแล้ว ไหนบอกคือไอติมร้อน เอาขึ้นยัง ยังวะกำลัง หวานป้วย
ไก่จีเหรอ อันนี้ไก่จีเหรอครับ
อะไรนะจ๊ะ
ไก่จี
ไก่จีไก่จีไก่ไก่ทอดจีก็ได้นะ
แม่บอกว่าทำไก่จีอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เรียกเรียกไก่ว่าอะไรดี
ไก่ย่าง
วันนี้ถ่ายกล้องดีอยู่ บางวันถ่ายกล้องไม่ชัด กล้องชัดไหม
ชัดอยู่มั้ง มองในกล้อง
ต้องหาสปอนเซอร์เข้าจะมีกล้องชัดๆมาถ่าย
มองในกล้องนี้คล้ายๆกับเออ
มันดูออกว่าเป็นไก่ปะเนี่ย
มะมะ
ลองลอง อ่า
คนไม่รู้คิดว่าหมูก็ได้
คล้ายๆกับหมูสเต็กอะ
อ่ะ อาหารข้างๆข้าง
หมู คล้ายๆกับหมูสเต็กแต่แค่ใส่ซอสสีส้ม
พอละ บ๊ายบาย